สวัสดีครับอยู่กับ1นาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆตีจังหวะ Bossa Nova นะครับผม Bossa Nova จังหวะสบายๆริมชายหาดนะครับผม1ห้องจะมี4จังหวะนะครับผมแต่ว่าจะเป็นทั้งหมด2ห้องแบบที่ผมสอนวันนี้จะเป็นแบบ2ห้องนะครับผม hi-hat จะตีเป็น1และ2และ3และ4ไปเรื่อยๆทั้ง2ห้องเลยนะครับผมส่วน bass drum กับ snare แบบเคาะขอบ rim shot นี้จะตีแบบนี้นะครับผมไปตามโน้ตช้าๆนะครับจังหวะที่1และ2และ3และนะครับผมและแล้วก็4และ1ในห้องที่2จะมาพร้อมกัน3อย่างเลย1และ2จังหวะและของจังหวะ2จะมาพร้อมกัน3อย่างเหมือนกัน และ3และ4แล้วก็และ1นะครับผมลองแบบช้าๆต่อเนื่อง1และ2และ3และ4และ1และ2และ3และ4และ1ลองเข้าจังหวะแบบยาวๆแล้วกันนะครับผม ลองไปฝึกตีดูแล้วกันนะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ กดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีจาก1นาทีตีกลองได้เดี๋ยวแล้วกันนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ